สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับคุณหลวงนิสสันนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวครับรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับตอนนี้ Almera Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับออกมาก็จะมีรุ่นย่อยเหมือนเดิม E อี แอล V แล้วก็ วี แอล นะครับตอนนี้มีความเปลี่ยนแปลงในรุ่นอะไรบ้างวันนี้จะมารีวิวในส่วนของตัวรุ่น E รุ่นเริ่มต้นให้ดูนะครับราคาปัจจุบันของ Almera รุ่น E นะครับอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างไปชมกันเลย คันนี้ที่จอดอยู่นี้นะครับเป็นสีเทานะครับปัจจุบันต้องเล่าก่อนว่าในส่วนของตัว Almera นะครับเลิกผลิตสีส้มและสีบรอนซ์เงินนะครับสีบรอนซ์เงินเบสิกพื้นฐานปัจจุบันเนี่ยไม่ผลิตแล้วก็ถ้าเกิดสีพื้นสุดก็น่าจะเป็นไม่สีขาวก็จะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเลยจากรุ่น E เดิมนะครับรุ่น E เดิมเนี่ยก็คือเป็นรีโมทนั่นแหละแต่เป็นการไขสตาร์ทนะครับแต่ว่ารุ่น E ปัจจุบันเนี่ยให้เป็นตัวรีโมทหน้าตาแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นปุ่ม Push Start เรียบร้อยแล้ว รุ่นนี้ยังไม่ได้ออปชันแบบตัวรุ่นพี่ๆที่เป็นรุ่นสูงที่จะมีในส่วนของตัวสตาร์ทรถจากรีโมทได้ตัวนี้ยังไม่ได้นะครับเป็นรีโมทหน้าตาเหมือนกันแต่สตาร์ทรถจากรีโมทยังไม่ได้ รีโมทมีให้สองตัวนะครับหน้าตาเหมือนเดิมแล้วก็ด้านหลังก็จะมีฝังดอกกุญแจเอาไว้ไว้สำหรับในกรณีที่ต้องการจะไขขึ้นรถกรณีที่แบตเตอรี่หมดนะครับ ภายนอกนะครับล้อเป็นกระทะล้อพร้อมฝาครอบนะครับขนาดสิบห้านิ้วหน้าตาแบบเดิมนั่นแหละไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร สิ่งที่เปลี่ยนแปลงภายนอกก็คือในส่วนของตัวกันชนด้านหน้า กระจังหน้านะครับก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้มีความเป็น V V motion ที่มีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับกระจังหน้าได้เหมือนเหมือนกับตัวรุ่นสูงนั่นแหละนะครับโลโก้นิสสันเป็นโลโก้แบบใหม่แล้วนะครับหน้าตาแบบนี้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นส่วนตัวไฟหน้าเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับตัวรุ่นสูงกว่าเขาจะเป็นในส่วนของตัวพวก แอล อี ดี แล้วแต่ว่าโคมรุ่นนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟฮาโลเจนเหมือนเดิมนะครับก็เหมือนกับตัวเดิมแหละตัวก่อน Minor Change ก็จะเป็นลักษณะไฟประมาณนี้นะครับ ด้านข้าง ไฟเลี้ยวนะครับมีไฟเลี้ยวกระจกข้างแล้ว มาดูด้านหลังกันก่อน ด้านหลังเนี่ยก็แทบจะไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรถ้ามองด้วยสายตานะครับก็ถ้าเกิดเทียบกับรุ่นเดิมแล้วก็ หน้าตาเหมือนเดิมเลย สีนี้เป็นสีพิเศษนะครับปัจจุบันสีเทาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมา ห้าพัน บาท ปุ่มนะครับก็มีล็อกรถปลดล็อกรถจากที่ตัวประตูเลยเมื่อตัวรีโมทอยู่ใกล้ๆนะครับ ระบบความปลอดภัยที่มีมาให้เนี่ยในส่วนของตัวรุ่นที่เป็นเริ่มต้นเนี่ย standard เนี่ยได้หกใบแล้วนะครับถุงลมนิรภัยหกจุดตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยจากเดิมเมื่อก่อนรุ่นนี้ก็มีให้เพียงแค่สองจุดเท่านั้น ด้านข้างนะครับก็เป็นแผงประตูแบบเป็นพลาสติกนะขึ้นรูปแบบนี้เลยไม่ได้มีการตกแต่งก็เป็นพลาสติกนะครับทั้งหมดนี้ มือจับประตูเป็นสีดำอะไรปกตินะครับ ส่วนลายผ้าเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงครับจากเดิมเนี่ยลายผ้าของตัวรุ่น E จะไม่ใช่แบบนี้นะครับดูสักครู่ ลายผ้ามีความก็จะว่าไปก็สวยงามมากขึ้นนะครับลักษณะลายผ้าดูดีขึ้น ลักษณะสีเหมือนเป็น two-tone นะครับสีออกโทนครามสีฟ้าครามโดยประมาณนะครับ อันนี้ดูดีขึ้น ส่วนภายในนะครับก็จะมีลักษณะเหมือนเดิมเดี๋ยวขึ้นไปดูกัน ในส่วนของตัวภายในนะครับคอนโซลเนี่ยที่เป็นลักษณะนี้คือพลาสติกขึ้นรูปนะครับแต่ว่ามองเผินๆเนี่ยเหมือนนึกว่าเป็นหนังเย็บนะครับ ตัววิทยุก็จะเป็นแบบตัว เอ็ม พี สาม นะครับมีเสียบ ยู เอส บี ทางด้านล่างตัววิทยุเนี่ยก็เป็นแบบเดิมเลยแล้วก็รุ่นนี้เขาสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วก็ สามารถใช้คุยโทรศัพท์ได้นะครับปุ่มรับสายโทรศัพท์ทางด้านนี้ไม่มีบนพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้ แล้วรุ่น E ใหม่เป็น Push Start เท่านั้น Almera Minor Change จะเป็นในส่วนตัว Push Start ทุกรุ่น เหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start หน้าจอเป็นแบบลักษณะอนาล็อกนะครับแล้วก็ รุ่นนี้มันไม่ได้มีกล้องกล้องรอบคันอยู่แล้วเป็นธรรมดารุ่น E ตัวเริ่มต้นนะครับ มีในส่วนของตัวก็วัดรอบเครื่องวัดความเร็วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอ เวลาจะเปลี่ยนเมนูกดดูเมนูหน้าจอนะครับมากดดูทางด้านนี้นะด้านข้างๆ เพราะพวงมาลัยไม่สามารถทำอะไรได้พวงมาลัยก็ในส่วนของตัวที่เป็นในส่วนของตัวเอ่อเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็เปลี่ยนสถานีแล้วก็อ่านี่ไงปุ่มที่เกิดในส่วนของตัวรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ทางด้านนี้นะครับปุ่มซอยก็เปลี่ยนส่วนตัวเมนูของทางวิทยุ วิทยุเปิดปิดแบบนี้ ลำโพงมีสี่จุดนะครับก็เอาไว้ฟังแบบ basic basic นะไม่ต้องมีอะไรมากนะครับ ระบบ ระบบระบบเดี๋ยวมาเปิดประตูดูนิดนึง ระบบนะครับควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว วี ดี ซี มีมาให้นะครับแล้วก็หน้าจอนี้เป็นหน้าจอแสดงผล ตรงกลางกดปุ่มนี้มันก็จะหน้าจอตรงนี้ก็แสดงปรับเปลี่ยนตรงเมนูนี้ได้ด้วย การตั้งค่าจากด้านนี้นะครับแล้วก็ในส่วนตัวระบบ Idling Stop นะครับเวลาที่เราขับไปติดไฟแดงเหยียบเบรกรถเครื่องยนต์จะดับให้ถ้าไม่อยากใช้งานก็กดปิดตรงนี้ได้นะครับ ด้านล่างเป็นที่เปิดถังน้ำมันแล้วก็ฝากระโปรงนะครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม พวงมาลัยนะครับก็อีกนิดนึงก็คือในส่วนของตัวโลโก้นะโลโก้เวอร์ชันใหม่ก็มีความสวยงามทันสมัยมากยิ่งขึ้นเหมือนเดิมที่บอกไปแล้วก็ในส่วนตัวปรับพวงมาลัยนะครับก็ที่ปรับพวงมาลัยอยู่ทางด้านนี้เหมือนเดิมขึ้นลง ปึ๊บเข้าออกได้นะครับสี่ตำแหน่ง ปรับเก็บเหมือนเดิม ดูบริเวณก้านปัดน้ำฝนนะครับ มีแบบปรับหน่วงได้นะครับ ไฟหน้า รุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ เพราะนั้นไม่พูดถึงออโต้ไม่มีออโต้อยู่แล้ว แอร์จะเป็นรุ่นเดียวที่ปัจจุบันนะครับ เป็นแบบ manual รู้สึกว่าตัว อี แอล จะเป็นแบบแอร์ออโต้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแอร์แบบ manual ก็หมุนไปเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามร้อนมากก็เปิดแอร์เยอะเบอร์สามเบอร์สี่ไปนะครับ ช่องสำหรับเสียบชาร์จนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ คอนโซลโดยรวมวัสดุก็จะเป็นพลาสติกซะเยอะนะครับ จะไม่ได้มีการมาหุ้มหนงหุ้มหนังหรือว่าเป็นลักษณะวัสดุบุนิ่มเลย กระจกมองข้ามแบบมีขอบนะครับ ถ้าเกิดเป็นรุ่นท็อปมันจะมีเป็นแบบไร้ขอบแล้ว ไฟเพดานแบบธรรมดา อันนี้ก็คือ manual เลย ช่องเก็บของประมาณนี้ขนาดเดิมนะครับ เบรกมืออยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามานั่งดูด้านหลังกันต่อ ด้านหลังนะครับ ไซส์เท่าเดิมนะครับ ตรงที่เท้าแขนเขาจะไม่มีอยู่แล้วนะ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะที่วางแก้ววางของไป ลายผ้าทางด้านหลังมองจากแบบนี้ประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้มี Hill Start Assist นะครับ เป็น basic ให้ก็คือออกตัวบนทางลาดชันยังมีให้ก็ถือว่าโอเคดีหน่อยนะครับ ส่วนด้านท้ายก็ด้วยความที่มันมีรีโมทที่สามารถเปิด เปิดจากฝากระโปรงท้ายก็ได้ แล้วก็เปิดจากทางรีโมทก็ได้นะครับ กดปุ่มค้างไว้ก็รีโมทก็จะเปิดฝาท้ายให้ ด้านท้ายนะครับ ที่จุสัมภาระท้าย รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นที่ยังมียางอะไหล่ให้นะครับ นอกนั้นเป็นชุดปะลมยางไปเรียบร้อยแล้วโดยรวมรอบรถนะครับ หน้าตาสวยใหม่ ก็เรียกว่าหน้าตาก็ดูมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ คือจากเดิมอาจจะมีความเป็นรถที่แบบมีความสปอร์ตหน่อยครับ ดูซิ่งๆหน่อย แต่ว่าพอรุ่นนี้จะให้ความพรีเมียมดูหรูหรามาแทนนะครับ สังเกตจากตัวกระจังที่เป็นโครเมียม เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์เดิมนะครับก็ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เป็น พัน ซีซี เทอร์โบ หนึ่งร้อย แรงม้านะครับ ก็ยังเป็นคงเป็นเครื่องเดิมนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของตัวเครื่องยนต์เลย อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันก็อยู่ที่ประมาณนะครับ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรนะครับ ก็ดูตาม Eco Sticker ได้เลย อ่า นะครับ นี่เลขใต้ สี่จุดสาม สี่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรนะครับ ก็รถที่มีอัตราเร่งดีครับ เร่งแรงแซงดีนะครับ บรรทุกหนักอะไรก็ยังคงแซงได้ แล้วก็ให้ความประหยัดด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือความเปลี่ยนแปลงของตัว Almera หนึ่งจุดศูนย์ อี นะครับ เอ็ม ซี ก็ถ้าเกิดดูคร่าวๆแล้วราคาที่เปลี่ยนแปลงไปก็ได้ในส่วนของตัวระบบ Push Start มาให้นะครับรีโมทแบบใหม่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวถุงลมนิรภัย หก จุดเลยถ้าเกิดเทียบกับราคานะครับในตัวของตัวรุ่นเดิมราคาอยู่ประมาณ ห้าหนึ่งห้าห้าสอง เนี่ยเพิ่มมาประมาณไม่ถึง สามหมื่น ดีได้ถุงลมนิรภัยมาได้ระบบ Push Start มา ก็ถือว่าคุ้มนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้ผลิตมาจำนวนน้อยมากๆร้อยคันจะผลิตสักห้าคัน ห้าเปอร์เซ็นต์ เองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกค้าสนใจรุ่นนี้อาจต้องอดใจรอนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยคันที่คุณหลวงรีวิวยังว่างอยู่นะครับก็รีบติดต่อเข้ามาได้มีรถส่งมอบเลยทันทีแต่ถ้าเกิดหลังจากนี้ไปก็ใช้เวลารอสักครู่หนึ่ง ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หลวงด้วยนะครับแล้วก็ใครสนใจอยากโอนรถหรืออยากปรึกษาอะไรก็สามารถแอดไลน์ถอคุณหลวงได้ที่เบอร์เดิมเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ